สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ พบกับคุณครูธนพรรธ ศรีสมุทรนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง เกี่ยวกับ สมบัติของวัตถุนะคะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูธนพัฒน์จะแนะนำหนังสือเรียนให้ดูนักเรียนดูอีกรอบนะคะว่านี่คือหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่มที่2นะคะ โดยจะมีรูปปกที่ครูเคยแนะนำไปแล้วนะคะนักเรียน ทีนี้นะคะ มันจะมี หน้าที่เราจะต้องเรียนกันนะคะ ก็คือมันจะอยู่ในช่วง หน้าระหว่าง เดี๋ยวครูธนพัฒน์จะเปิดหน้าสารบัญนะคะ จะอยู่ในหน้าสารบัญนะคะ นักเรียนเปิดหน้าสารบัญเนี่ย เรื่อง วัสดุและสสารของเราที่เราจะเรียนกันเนี่ยจะอยู่ใน หน้าที่3ถึงหน้าที่8นะคะ หน้าที่3ถึงหน้าที่8นะคะ โดยเนื้อหาเหล่านี้นักเรียนสามารถศึกษาได้หลังจากที่คุณครูธนพัฒน์ได้สอนไปแล้วนะคะ นักเรียน หรือว่านักเรียนจะทบทวนได้อีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ วัสดุและสสารนะคะนักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะ เรื่องวัสดุและสสารนะคะนักเรียน โดยตัวชี้วัดของเราเนี่ย ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็คือเปรียบเทียบสมบัติทางกายภาพของวัสดุด้านความแข็ง สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน การนำไฟฟ้าโดยวัตถุโดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ จากการทดลองและการระบุนำ สมบัติเรื่องความแข็ง สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน และการนำไฟฟ้าของวัสดุไปใช้ในชีวิตประจำวันผ่านกระบวนการการออกแบบชิ้นงานได้นะคะ ตัวชี้วัดนี้ครูยกตัวอย่างแค่1ตัวชี้วัดเองนะคะ ว่านักเรียนจะต้องเปรียบเทียบได้เกี่ยวกับเรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ แล้วก็สสารด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ในภาพนะคะเป็นประเภทของวัสดุประเภทต่างๆนะคะ นี่คือตัวอย่างภาพนะคะที่เป็นวัสดุที่นำมาใช้ทำวัตถุหรือสิ่งของต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ภาพแรกก็จะเป็นภาพไม้นะคะ ภาพที่2ดินค่ะ นักเรียนคงรู้จักนะคะ 3 ยางพารา 4 พลาสติกนะคะ 5 ฝ้าย 6 เส้นใยสังเคราะห์ 7 หิน 8 หรือโลหะต่างๆ อันนี้คือ ตัวอย่างของประเภทวัสดุที่นักเรียนควรจะรู้จักนะคะ ส่วนคำว่าวัสดุนะคะคำว่าวัสดุนะคะ หมายถึงสิ่งที่มาใช้ทำวัตถุหรือสิ่งของต่างๆนั่นเองนะคะ โดยสิ่งเหล่านี้นะคะ เราสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะคะ โดยวัตถุเหล่านี้นะคะ จะถูกทำไป ทำสิ่งของที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหมาะสมการใช้งานนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ วัสดุเหล่านี้นะคะ เราจะสามารถแปรรูปเป็นสิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุเนี่ยแบ่งออกเป็น 4 ประเภทได้แก่ 1 ประเภทแรกนะคะ เรื่องความแข็งแรงของวัสดุนะคะ ความแข็งแรงของวัสดุเราจะทดสอบความทนทานของความแข็งแรงได้เนี่ยด้วยการเอามา ขูดขีดกันนะคะ วัสดุไหนมีความแข็งแรงมากนะคะ ถ้าไปขูดขีดกับวัสดุอื่นเนี่ยจะไม่เกิดรอยที่บนวัตถุ หรือเกิดรอยน้อยมากที่สุดนะคะ โดยตัวอย่างนะคะ สิ่งของหรือวัสดุที่ มีความแข็งแรงได้แก่รถยนต์นะคะ แน่นอนค่ะโครงสร้างรถยนต์ทำมาจากเหล็กนะคะ มีความแข็งแรงแน่นหนาแน่นอนนะคะ2นะคะในภาพคือโต๊ะโลหะนะคะ ในภาพนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นสเตนเลสนะอ๋อสเตนเลสนะคะ ภาพที่3นะคะก็คือเป็นกระเบื้องมุงหลังคานะคะ แน่นอนค่ะกระเบื้องมุงหลังคาของเราทนแดดทนฝนนี้ก็ต้องมีความแข็งแรงพอสมควรนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อที่2นะคะ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุค่ะ ประเภทที่2เนี่ย สมบัติของวัสดุที่เป็นสภาพยืดหยุ่นเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เมื่อเราดึงเราบีบแล้วกระแทกทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงรูปร่างไป มันจะสามารถกลับมาคืนได้ในสภาพเช่นเดิม หรือใกล้เคียงกับสภาพเดิมนะคะ วัสดุเหล่านี้นะคะ อาจจะเป็นลูกโป่งนะคะ ยืดหยุ่นได้เป่าได้หดได้เอาลมออกได้นะคะ2ลูกบอลยางเนี่ยรู้จักอยู่แล้วนะคะ ลูกบอลยางเนี่ยถ้าเราสูบให้มันเต็มเนี่ยเราก็เตะหรือว่าตีมันไปไกลๆได้ แต่ถ้าเราปล่อยลมมันก็แฟบลงนะคะ ยืดหยุ่นได้นะคะ3ก็คือยางลบนะคะยางลบจะทำจากยางพารานะคะ มีสภาพยืดหยุ่นได้นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นหนังยางนะนี่รู้จักอยู่แล้วหนังยางเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือใช้รัดของรัดถุงพลาสติกอย่างเงี้ยรัดอาหารเนี่ยนะคะ คือถ้าเราแกะออกมาเนี่ยหนังยางก็จะกลับสู่สภาพเดิมได้นะคะ สายยางนักเรียนทุกคนรู้จักนะคะสายยางก็ทำมาจาก ยางนะคะ มีความ ยืดหยุ่นได้นะคะ และสุดท้ายนะคะคือยางรถยนต์นั่นเองนะคะ ยางรถยนต์ก็จะทำจากยางพารานะคะ แน่นอนค่ะ เมื่อใส่ไปในรถยนต์นะคะ ก็ทำให้การขับเคลื่อนรถยนต์ นิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสมบัติประเภทที่3นะคะ เป็นการนำความร้อนของวัสดุนะคะ โดยการนำความร้อนของวัสดุนะคะ แบ่งออกเป็น2ประเภทได้แก่คือ 1 ตัวนำความร้อนนะคะ ตัวนำความร้อนก็คือตัวที่ นำความร้อนผ่านได้ดีนะคะ ในภาพเป็นกระทะนะคะ ส่วนที่เป็นกระทะเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นเหล็กหรือโลหะส่วนใหญ่เนี่ย พวกนี้นะคะจะถ่ายทอดหรือจะนำความร้อนได้ดีเลยนะคะ ส่วนภาพต่อมานะคะ เป็นสมบัติที่2นะคะ ของวัสดุที่ไม่นำความร้อนเนี่ยเราจะเรียกว่าฉนวนความร้อนนะคะ ในภาพนะคะชี้ไปที่ด้ามของ กระทะนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะทำหุ้มด้วยยางหุ้มโลหะอีกทีหนึ่งเพื่อไม่นำความร้อนมาถึงมือนั่นเองนะคะ โดยเราจะเรียกว่าฉนวนนำความร้อน ฉนวนนำความร้อนหมายถึงวัตถุที่ความร้อนนั้นผ่านได้ไม่ดีหรือผ่านไม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นคุณสมบัติ ต่อไปนะคะ เป็นการนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะ สมบัติการนำไฟฟ้านะคะ ส่วนใหญ่วัสดุที่นำไฟฟ้าได้นะคะ เราจะเรียกว่าตัวนำไฟฟ้านะคะ ในภาพเป็นภาพปลั๊กไฟนะคะ นี่คือขั้วปลั๊กไฟนะคะ เราขั้วปลั๊กไฟถือว่าเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะ ก็คือเป็นวัตถุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นะคะ โดย ต่อไปนะคะเป็นประเภทที่2นะคะ เป็นวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้านะคะ เราจะเรียกว่าฉนวนไฟฟ้า พวกนี้นะคะ จะไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ยกตัวอย่างนี่คือชี้ไปที่สายยาง เป็นสาย ยางหุ้มพลาสติกหุ้ม สายไฟอีกทีนะคะ แน่นอนค่ะ ตัวยางหรือว่าตัวพลาสติกที่หุ้มสายไฟเนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่นำไฟฟ้านะคะ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้ เราจะเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็คงจะจบ การเรียนรู้วันนี้เพียงแค่นี้นะคะ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนคือเรื่องสถานะของ สสารนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน